สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องหวย JLO นะฮะทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นนะครับสลับในสูตร 2 ตัวล่างนะฮะเป็นสูตรใหม่นะครับงวดวันที่ 16 เนี้ย ลงเป็นงวดแรกนะฮะ16 ธันวานะงวดที่แล้วไม่มีให้ดูเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับคู่เดียวชุดเดียวล่างเท่านั้นนะครับใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเป็นเพียงแนวทางให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเข้ามาตั้งแต่ในงวดของวันที่ 16 ตุลาคมแล้วนะครับหลัก 10 นี่จะได้เด่นตัวเดียวหลักหน่วยก็ได้เด่นตัวเดียวเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับในผลที่ออกเลยนะก็จะออกไปนะครับล่าง 16 ตุลานะครับออกไปที่ใน 6 1 นะครับก็มาที่ในตัวกลับนะสูตรคำนวณได้ 16 เลขออก 61 นะครับงวด 1 พฤศจิกายนนะฮะสูตรคำนวณได้ 87 นะครับล่างก็ออกไปในที่ใน 87 ตรงๆ มาตรงๆนะครับ16 พฤศจิกายนนะฮะสูตรคำนวณได้ 37นะเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ใน 37 นะครับก็มาตรงๆ 2 งวดนะครับแล้วก็งวดวันที่ 1 ธันวาคมสูตรคำนวณได้ 22นะฮะผลล่างออกไปในที่ใน 22 นะครับเนาะนั่นแหละนะก็ 4 งวดนะครับมาดูขั้นตอนให้วิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะสูตรจะเป็นแบบไหนนะครับเราหาหลัก 10 ก็จะนำนะครับในที่ในหลัก หมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่ 9 หลักพันคูณ2นะครับหลักร้อยคูณ3เนาะ แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับคูณด้วย 5 10 ล่างนะครับคูณ 2 ตัวคูณ 5 กับ 9 หน่วยล่างก็จะคูณ 2 ตัวเหมือนกันนะครับคูณ 5 กับ 8 เนี่ย งวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยเลขคงที่นะฮะ สูตรเดียวกันนะก็คูณให้ตรงหลักนะครับเนาะคูณนะคูณเป็นสูตรคูณนะไม่ได้ คูณแล้วก็ค่อยมาจับมาบวกกันนะครับ5 9 5 8 ในหลักหน่วยนะครับหลักหมื่นเนาะหลักพันหลักร้อย หลักหน่วยบนนะแล้วก็หลัก10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง นะครับก็ลองไปทำตามนะทำตามก็ได้เด้อนะครับเนาะหรือใครไม่อยากทำตามดูให้จบคลิปแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในหาในหลัก10ครบนะฮะนะมาคูณกันในงวดนี้นะครับ7 9เป็น63นะมี2หลักเอาแค่หลักหน่วยก็คือใส่ไปแค่ใน3นะครับ62เป็น12 93เป็น27นะครับ85เป็น40 75เป็น35 79เป็น63 75เป็น35 7คูณ8นะฮะเป็น56 ก็จะบวกกันทั้งหมดเลยนะครับบวกกันง่ายๆก่อนเลย5บวก5เป็น10เป็น0 3บวกกันกับ7เนี่ยเป็น10ก็เป็น0นะครับ2บวกกันกับ3เป็น5 5บวกกันกับ6เป็น11ก็จะได้1ได้1นะฮะสลับในที่ในหลัก10นะต่อไปในหลักหน่วย หลักหน่วยนี่ก็จะนำนะครับในที่หลักแสน นะหลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่3หลักหมื่นนี่จะคูณด้วย2แล้วก็5นะครับแล้วก็หลักร้อยนะจะคูณด้วย2 10บนคูณด้วย2หน่วยบนก็จะคูณด้วย2นะครับ10ล่างก็จะคูณด้วยเลขคงที่5ถัดไปก็เหมือนกันนะครับจะเป็นในที่ในหลักแสนหลักหมื่น2 5นะครับก็2 2 2 5แค่นี้แล้วก็คูณให้ตรงหลักนะฮะคูณให้ตรงหลักนะอย่าไปผิดหลักอย่าไปสลับหลักนะครับเลขคงที่ก็มีแค่3 2 5นะครับ2 2 2แล้วก็5นะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะฮะก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับเนาะนั่นแหละนะฮะสูตรนี้ก็ขอให้เข้าอีกเป็น5งวดแล้วกัน มาดูในงวดนี้นะครับ83นะฮะก็จะเป็นในที่ใน24 72เป็น14นะครับ75เป็น35นะครับ92เป็น18นะครับ72เป็น14 82เป็น16 75เป็น35จะบวกกันนะฮะง่ายๆก่อนเลยนะ4บวกกันกับ6เป็น0 5บวกกับ5เป็น10ก็จะเป็น0นะครับ4บวกกับ4เป็น8 8บวกกับ8เป็น16ได้6ในหลักหน่วย สูตรคำนวณได้1 6ผลออก6 1นะก็มาล่างนะครับในที่ในตัวกลับ งวดถัดมานะก็เลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะครับ59เป็น45นะครับ92เป็น18 6คูณ3นะก็จะเป็นในที่ใน18 65 30นะครับ65 30เนาะ69เป็น54 1 5ได้5นะครับ1คูณ8ก็จะได้8จะบวกกันทั้งหมดนี้นะครับเอาง่ายๆก่อนเลยนะ5บวก5เป็น10นะครับ8บวกกับ8เป็น16 6บวกกันกับ4ก็จะเป็น0เหลือ8นะครับก็จะได้8นะครับสลับในหลัก10 0ในหลักหน่วยนะครับเนาะ0คูณอะไรก็จะเป็น0 5 2เป็น10 5 5เป็น25นะครับ6 2เป็น12นะฮะ9 2เป็น18 6 2เป็น12 6 5เป็น30จะบวกกันนะครับ8บวกกันกับ2ก็จะเป็น0เหลือ5กับ2บวกกันก็จะได้7 7ในหลักหน่วยนะฮะสูตรคำนวณได้8 7ผลออก8 7ล่างตรงๆนะครับถัดไปนะครับ4 9เป็น36 2 5เป็น10 8 3เป็น24 8 5เป็น40 8 5เป็น40นะฮะ8 9เป็น72 7 5เป็น35 8คูณ7 7 8เป็น56นะครับก็จับบวกกันนะ6บวกกันกับ4เป็น0 2บวกกันกับ5เป็น7 7บวกกับ6เป็น13ได้3ได้หลัก10 0ในหลักหน่วยนะครับตอน3 3เป็น9นะฮะ 4 2เป็น8 4 5เป็น20 8 2เป็น16 9 2เป็น18 8 2เป็น16 8 5เป็น40 9บวกกันกับ8เป็น17 7บวกกับ6เป็น13 3บวกกับ8เป็น11 1บวกกันกับ6ก็จะได้7สูตรคำนวณได้3 7นะผลออก3 7ล่างตรงๆ ถัดมานะครับเนาะ5 9เป็น45 8 2เป็น16นะครับ1 3ได้3 5 5เป็น25 3 5เป็น15 3 9เป็น27นะครับ7 5เป็น35 7คูณ8นี่ฮะก็จะเป็นในที่ใน56จะบวกกันนะครับ5บวก5เป็น10 5บวก5ก็จะเป็น10 6บวก3ก็จะเป็น9 9บวกกับ7เป็น16 6บวก6เป็น12ได้2ในหลัก10นะฮะ0ในที่ในหลักหน่วย4 3เป็น12 2 5เป็น10 5 5เป็น25 1 2ได้2 4 2เป็น8 2 5เป็น10 3 5เป็น15จะบวกกัน5บวก5เป็น10 8กับ2บวกกันก็จะเป็น0เหลือ2นะครับได้2ในหลักหน่วย ก็สูตรคำนวณได้2 2นะครับผลที่ออก2 2ล่างนะครับก็4งวดติดนะฮะเนาะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับในล่าสุดนะ6 9เป็น54นะครับ1 2ได้2 3 2เป็น6 2 5เป็น10 5 2เป็น10นะฮะ9 2เป็น18 2 5เป็น10นะครับเนาะ8 2เป็น16จะบวกกันนะครับ4กับ6บวกกันก็จะเป็น0นะเหลือนะครับในที่ใน2บวกกันกับ8ก็จะเป็น0เหลือ6ได้6ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะฮะ4 3เป็น12 6 2เป็น12 6 5 30 0ไม่ต้องใส่หรอกเนาะ2 2เป็น4 2 5เป็น10 2 2เป็น4 2 5เป็น10 0ไม่ต้องใส่หรอกเนาะก็จะบวกกันนะฮะ2บวก2เป็น4 4บวกกับ4เป็น8 8บวกกันกับ4เป็น12ก็ได้แล้วคู่เดียวนะครับ6 2 2 6นะ6 2หรือ2 6นะครับเนาะหรือจะเป็นหรือมันอาจจะพลิกกลับหัวนะครับเป็น2 9นะ9 2 2 9นะอาจจะพลิกกลับหัวเป็น92นะหรือ62นั่นแหละนะครับเนาะเนี่ย ก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับคู่เดียวเท่านั้นนะฮะ62นะครับหรืออยากจะพลิกกลับหัวเป็น92ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นะครับเนาะสำหรับนะฮะในสูตร2ตัวล่างนะฮะชุดเดียวเท่านั้นนะฮะคู่เดียวชุดเดียวเท่านั้นนะครับลองนำไปลุ้นลองนำไปจับนะฮะสำหรับในเลือกซื้อนะฮะหวยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดของวันที่16ธันวาคมนะครับสูตรหวยเนี่ยครับมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ